เดี๋ยววันนี้พี่อูจะตัดยกยอดต้นนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยยังไม่คิดจะตัดกะจะมาเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ แต่ทีนี้ก็เห็นว่ามันมีมันมีช่วงที่น่าตัดแล้วนะคะ คือต้นนี้เป็นต้นที่สวยมาก พี่อูกลัวว่าจะแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น <laughs> แล้วเดี๋ยวจะสูญเสียมันไปนะคะ คือเนี่ยค่ะ นี่คือความสวยของนางนะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ดูใบนี้ ใบนี้จะสวยสุดเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นมันจะเป็นดำๆนะคะ แล้วก็เส้นเส้นสีแดงนะคะ ต้นนี้คือ เอ โอ เอส เข้ากับ Red Dark Phoenix นะคะ สังเกตเห็นก้านใบไหมคะ ก้านใบจะแบบสีออกแดงดำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะตัดยกยอดต้นนี้ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ พี่อูใช้เป็นกรรไกรนะคะ กรรไกรสแตนเลสนะคะ ในการตัดนะคะ ข้อดีของกรรไกรสแตนเลสคือมันไม่ขึ้นสนิมนะคะ แล้วก็เนื้อเหล็กของมันเนี่ยไม่ไม่ค่อยทำอันตรายเนื้อเยื่อพืชนะคะ ไม่ต่างจากกรรไกรเหล็กทั่วไปนะคะ พี่อูก็จะหลักการตัดของพี่อูไม่มีอะไรมากนะคะ พี่อูก็จะให้ส่วนบนของยอดเนี่ยยังไงก็ต้องมีรากติดนะคะ แล้วก็เพื่อที่ว่าเขายังจะหาอาหารได้เองนะคะ ในช่วงแรกนะคะนะคะ เดี๋ยวพี่อูกำลังคิดว่าพี่อูจะตัดที่ข้อนี้ให้ข้างบนมีรากสักสามเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะตัดตัดตรงใต้ตรงจุดนี้ค่ะ ตัดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วพี่อูก็จะเอาปูนแดงนะคะ ปูนแดงนะคะ แบบนี้นะคะ ปูนแดงมาทาที่รอยแผล นี่ค่ะ แล้วก็วางไว้นะคะ และนี่คือส่วนยอดนะคะ นี่นะคะ ส่วนยอดพี่อูจะทาด้วยตัวโครเน็กนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นรากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวางผึ่งเอาไว้นะคะ ส่วนยอดก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนโคนต้นนะคะ พี่อูก็จะเอาปลูกที่เดิมนะคะ วัสดุปลูกที่ใช้ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้คือผสมแมคคัมลงไปในดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันแตก ตายอดขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนยอดที่ชำนะคะ พี่อูจะใช้วัสดุที่ต่างกันออกไปนะคะ พี่อูจะใช้เป็นสแฟกนัมมอส แล้วก็เป็นตัวทางซ่าน แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาวัสดุปลูกนะคะ มาหุ้มที่รากนะคะ ระวังมันหักนะคะ เพราะถ้ารากมันหักนี่ก็จะชะงักไปอีกสักพักหนึ่งเลยอะค่ะ ต้องพยายามรักษารากมันไว้หน่อยนะคะ เบามือนะคะ พี่อูจะใช้กระถางไม่โตนะคะ กระถางประมาณใบเท่านี้ ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราสามารถใช้ตัวน้ำอมฤตนะคะ สูตรน้ำอมฤตทำการฉีดพ่นไปที่วัสดุปลูกให้ชุ่มชื้นได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าถุงอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ